เพื่อนๆรู้ไหมว่าพุทธะไม่ได้สอนแค่หลักการสลายความทุกข์ พ้นจากนรกหรือออกจากระบบของกรรมเท่านั้นแต่ท่านยังสอนพวกเราเกี่ยวกับ การปฏิบัติตนการดำเนินชีวิตประจำวันของฆราวาสไว้ด้วยอย่างเช่น การใช้จ่ายทรัพย์ การใช้จ่ายทรัพย์ พุทธะท่านมีสอนเอาไว้ว่าให้เราเนี่ยที่เป็นฆราวาสเนี่ยแบ่งทรัพย์ ออกเป็นสี่ส่วนก็คือส่วนแรกก็คือดูแลตนเองส่วนที่สองก็คือทำตนให้มีความปลอดภัยส่วนที่สามคือแบ่งปันบำเพ็ญแบ่งแบ่งปันดูแลสังคมช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมส่วนที่สี่ก็คือแบ่งปันดูแลสมณพราหมณ์นั่นก็คือแปลว่าอะไรครึ่งหนึ่งคือสองส่วนแรกก็คือ เราควรจะใช้ทรัพย์นั้นดูแลตนเองให้อยู่ดีมีสุขอีกครึ่งหนึ่งก็คือดูแลคนอื่นก็คือดูแลสังคมคนรอบข้างแล้วก็ดูแลบำรุง พระภิกษุสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรม นั่นแหละเพื่อนๆแล้วใครที่มาบอกเพื่อนๆว่าไม่ได้ชีวิตนี้เนี่ยจะต้องดูแลคนอื่นก่อนอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่พุทธะสอนอันนั้นเป็นสิ่งที่ใครไม่รู้ที่สอนซึ่งเขาเนี่ย แล้วมาบอกเรามาครอบงำเรา จะต้องให้เราเนี่ยเสียสละอย่างอื่นออกไปก่อนเพื่อผลประโยชน์ผลประโยชน์ของการการที่เขามาบอกเราอันนั้นเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงเชื่อเขาเราพุทธะท่านสอนว่าให้เราดูแลตนเองก่อนอยู่ดีมีสุขแล้วแบ่งปันคนรอบข้างด้วยดูแลคน